ครับ เรามาพบกันเช่นเดิมกับการ ถอดประกอบท่าร่ายมวยไทยเลิศฤทธิ์ เป็นท่านี้ค่อนข้างเป็นท่าที่ยากแต่ส่วนใหญ่แล้วคนจะนำไปใช้บนเวทีกันมากเพียงแต่ว่าใช้ถูกหรือใช้ผิดเท่านั้นเอง การใช้ถูกใช้ผิดอยู่ที่การถ่ายน้ำหนักนะครับ เรามาจบลงตรงครั้งที่ผ่านมาคือการใช้ท่าศอกกระทุ้ง คือการยืนเหลี่ยมบาง นะครับศอกกระทุ้งคือยืนเหลี่ยมบางลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราต่อไปเนี่ยจะเป็นท่าศอกกลับ นะท่าศอกกลับวิธีการเริ่มต้นจากท่าศอกกลับผมยืนตรงๆอย่างนี้ธรรมดานะครับให้ขั้นที่หนึ่งคือหมุนเท้าซ้าย นะครับ ไปเกือบเก้าสิบองศาเก้าสิบองศาเลยก็ได้ใช้ส้นในหมุนนะครับ แล้วก็ใช้ ขวานี่ตามมาขวาตามมาเสียดตัวเอง นะครับเสียดตัวเองมาลักษณะนี้จังหวะที่สองพอจังหวะที่สามให้ถ่ายน้ำหนักมา มามาที่เท้าหลังนะฮะจับนี้กลับมา แล้วก็ ศอกกลับมานะครับ เราจะศอกกลับมาครั้งเดียวก็ได้หรือศอกกลับมาสองครั้งก็ได้ นะครับ ยาก แต่ทำให้ได้นะครับ พยายามทำให้ได้ผมจะเริ่มต้นใหม่นะครับเอาจากเริ่ม ศอกกระทุ้งที่ทำไปแล้ว นะครับ แล้วหมุนตัวกลับมา เก้าสิบองศา ตัดเข้ามา ศอกกลับ หมุนอีกทีนึงกลับอีกทีนึงเลยกลับมา ศอกกลับนะครับ แต่ในท่าไล่เราจะจบด้วยท่านี้นะครับ เข้าใจนะครับผมทำให้ดูใหม่นะครับ ลักษณะของการใช้ ศอกกระทุ้งแล้ว เราหมุนกลับมาปั๊บ นะฮะ ตีศอกกลับมาอย่างนี้นะครับ หายใจแถมหนักหักเอว อย่าลืม